สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสารจากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ประกาศสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตะพานหิน โดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองตะพานหิน ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองตะพานหิน เขตเลือกตั้งที่ สาม กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้วนั้น สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองตะพานหิน ขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่อยู่ในเขตเลือกตั้งที่ สาม ที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ ในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งท่านสามารถยื่นคำร้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ได้ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่น เทศบาลเมืองตะพานหินดังนี้ค่ะ รอบแรกระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบสอง ระหว่างวันที่ สี่ กันยายน ถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากท่านมีข้อสงสัยประการใดสามารถติดต่อสอบถาม ได้ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่น เทศบาลเมืองตะพานหิน หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก หก สอง สอง แปด สาม สาม ค่ะ เทศบาลเมืองตะพานหินขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิก สภาเทศบาลเมืองตะพานหิน เขตเลือกตั้งที่ สาม กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ รับบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล เข้าคูหากากบาท เลือกผู้สมัครได้เพียงหนึ่งคนค่ะ อย่าลืมนะคะในวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ท่านต้องออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองตะพานหิน หากท่านไม่ออกมาเลือกตั้ง ท่านจะเสียสิทธิ์ตามกฎหมายค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการเฝ้าระวังและป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดต่อที่เกิดจากเชื้อไวรัสอาการที่พบบ่อยคือมีไข้สูง ไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอ ปวดเมื่อยตามร่างกาย อ่อนเพลีย โดยเชื้อสามารถติดต่อจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่ง โดยการหายใจค่ะ การได้รับน้ำมูกหรือเสมหะของผู้ป่วย โดยเชื้อก็จะผ่านทางเยื่อบุตา จมูกและปาก สัมผัสสิ่งปนเปื้อนเชื้อโรค เช่น ผ้าเช็ดหน้า ช้อน แก้วน้ำ โดยบุคคลกลุ่มเสี่ยงคือ หนึ่ง เด็กอายุน้อยกว่า หก เดือน สอง ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สาม ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่น ผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัด และผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน และ สี่ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจ โรคปอด โรคหอบหืด และโรคไตวายเรื้อรัง การป้องกันคือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการไปในสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัย ไม่คลุกคลีหรืออยู่ใกล้ชิดผู้ป่วย หากมีผู้ป่วยในบ้านควรแยกของใช้ส่วนตัวให้ชัดเจน ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำสะอาด และควรฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีด้วยค่ะ ข่าวจากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องขอเชิญเข้าร่วมการประชาคม โดยเทศบาลเมืองตะพานหินจะดำเนินการประชาคม เพื่อเพิ่มเติมแผนพัฒนาเทศบาลเมืองตะพานหิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหิน ชั้นหนึ่งเทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอเรียนเชิญทุกท่านได้เข้าร่วมประชาคมเพื่อร่วมพิจารณาแสดงความคิดเห็นและเสนอปัญหาความต้องการเกี่ยวกับโครงการที่เทศบาลเมืองตะพานหินเพิ่มเติมในแผนพัฒนาเทศบาลเมืองตะพานหินตามกำหนดวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องขอเชิญคณะกรรมการชุมชนทั้ง สิบหก ชุมชน เข้าร่วมประชุม โดยเทศบาลเมืองตะพานหินกำหนดจัดให้มีการประชุมคณะกรรมการชุมชนทั้ง สิบหก ชุมชน ในวันจันทร์ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหิน เพื่อชี้แจงข้อราชการต่างๆ และรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในชุมชน เทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอเชิญคณะกรรมการชุมชนทั้ง สิบหก ชุมชน ได้เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ เราจะปลอดภัยจากเห็ดพิษได้โดย อย่าเก็บเห็ดที่ไม่รู้จักมาทำอาหาร เลือกเห็ดจากแหล่งที่มีการเพาะพันธุ์ ไม่กินเห็ดดิบ และเห็ดที่มีรูปรสกลิ่นสีผิดไปจากเดิม และเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับเห็ดค่ะ ถ้าเกิดพบเห็ดพิษหรือกินเห็ดพิษเข้าไป คำแนะนำคือไม่ควรล้วงคอ หรือกินไข่ขาวดิบ เพื่อกระตุ้นให้อาเจียน เพราะอาจทำให้เกิดแผลในคอ และทำให้ท้องเสียเพิ่มขึ้น หรือติดเชื้อได้ และควรรีบพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลทันที และแจ้งประวัติการกินเห็ด พร้อมนำตัวอย่างหรือภาพถ่ายเห็ดไปด้วยค่ะ ความเชื่อผิดๆที่ใช้ในการทดสอบเห็ดพิษโดยเชื่อว่าการต้มเห็ดพิษกับข้าวหรือหอมแดงแล้วจะทำให้ข้าวเปลี่ยนสีหรือจุ่มช้อนหรือตะเกียบเงินเครื่องเงินแล้วจะทำให้เงินเปลี่ยนเป็นสีดำนั้นวิธีเหล่านี้ไม่สามารถทดสอบความเป็นพิษของเห็ดได้ค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหินเรื่องการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินโดยเทศบาลเมืองตะพานหินจะดำเนินโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินในพื้นที่เทศบาลเมืองตะพานหินร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาดของเมืองรองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นได้ในอนาคตและลดความสูญเสียอันตรายจากไฟฟ้าเพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยเทศบาลเมืองตะพานหินก็ได้มอบหมายให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างระบบเคเบิลใต้ดินและย้ายระบบการจำหน่ายไฟฟ้าเดิมลงสู่ระบบเคเบิลใต้ดินจำนวน สิบเจ็ด เส้นทางดังนี้ค่ะ หนึ่ง ถนนริมน่านตะวันออกเฉียงเหนือระยะทาง ศูนย์จุดหกสอง กิโลเมตร สอง ถนนอุดมศรีระยะทาง ศูนย์จุดหนึ่งสอง กิโลเมตร สาม ถนนเพ็ญศรีระยะทาง ศูนย์จุดหนึ่งหก กิโลเมตร สี่ ถนนดำรงราษฎร์ระยะทาง ศูนย์จุดหนึ่งสอง กิโลเมตร ห้า ถนนสุขสวัสดิ์ระยะทาง ศูนย์จุดหนึ่งสาม กิโลเมตร หก ถนนสามัคคีระยะทาง ศูนย์จุดหนึ่งสาม กิโลเมตร เจ็ด ถนน สิบเก้า กรกฎาคมระยะทาง ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลเมตร แปด ถนนราชเกษมระยะทาง ศูนย์จุดสามศูนย์ กิโลเมตร เก้า ถนนไผ่ศรีระยะทาง ศูนย์จุดสองสอง กิโลเมตร สิบ ถนนริมน่านซอยหนึ่งระยะทาง ศูนย์จุดสองเจ็ด กิโลเมตร สิบเอ็ด ถนนรวมมิตรระยะทาง ศูนย์จุดสองเจ็ด กิโลเมตร สิบสอง ถนนมัทุรสเหนือและถนนถนนมัทุรสใต้ระยะทาง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร สิบสาม ถนนริมน่านตะวันออกตอนใต้ระยะทาง ศูนย์จุดสองเก้า กิโลเมตร สิบสี่ ถนนแดงทองดีเหนือระยะทาง ศูนย์จุดหกห้า กิโลเมตร สิบห้า ถนนแดงทองดีใต้ระยะทาง ศูนย์จุดสามเจ็ด กิโลเมตร สิบหก วงเวียนถนนชมถีระเวชถึงแยกโรงเรียนตะพานหินและ สิบเจ็ด สี่แยกถนนแดงทองดีเหนือถึงแยกสำนักงานที่ดินจังหวัด ซึ่งเทศบาลเมืองตะพานหินก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้านระบบงานโยธาวงเงินงบประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้านระบบงานไฟฟ้า วงเงินงบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ในการดำเนินโครงการดังกล่าวก็อาจส่งผลกระทบต่อการสัญจรไปมา ดังนั้นเทศบาลเมืองตะพานหินก็อาจกันหรือปิดพื้นที่บางส่วน เพื่อใช้ในการดำเนินการก่อสร้าง และบางส่วนเป็นพื้นที่สำหรับการสัญจรไปมาด้วยค่ะ อาศัยอำนาจตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เทศบาลเมืองตะพานหินจึงกำหนดให้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โดยวิธีการประชาพิจารณ์ ในวันพุธที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา สิบหก นาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองตะพานหินชั้นหนึ่ง จึงประกาศไม่ทราบโดยทั่วกัน สำหรับท่านใดที่มีข่าวสาร ต้องการให้เทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้นสองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ